สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ 20 สิงหาคม 68 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามผมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เรื่องข้อตกลงยูเครนกับรัสเซีย ที่โดนัลด์ทรัมป์จะจับให้ทั้งสองฝ่ายมาเจอกัน และแลกเปลี่ยนดินแดงเพื่อสงบศึก และให้ความมั่นคงกับทางยูเครนจะทำอย่างไร โดยที่ทางนาโตทางยุโรป โดยเฉพาะอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี แล้วก็ EU ที่จะต้องพอใจในสิ่งเหล่านี้ เพราะเขา support ยูเครนมาจนเขาก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วเช่นเดียวกัน ขณะที่อเมริกาจะถอยห่างออก และขณะเดียวกันของฉนวนกาซานะครับ อิสราเอลกับฮามาสกำลังจะมีข้อตกลงอะไรดีลแลกเปลี่ยนนั้น ก็เป็นสิ่งที่ทรัมป์พยายามที่จะจบสงคราม แล้วก็พุ่งเป้าไปทางด้านของการธุรกิจเรื่องของ tariff reciprocal tariff และในเรื่องของ macro outlook ต่อไปในอนาคตนี่ของ geographic เราไม่ต้องไปสนใจมากไปกว่านี้แล้วครับ ราคาน้ำมันนั้นก็จะสวิงขึ้นสวิงลงแต่จะถดถอยลงมากกว่า ที่จะลงไปต่ำกว่า 60 เหรียญไปที่ 55 ถึง 60 เหรียญเพื่อชะลอเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด เรากลับมาดูในเรื่องของ macro outlook ให้ดีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของสงครามการค้า reciprocal tariff กับ tariff ที่มีผลกระทบเรียบร้อยแล้วครับ เก็บขั้นต่ำนั้น 10%สูงสุดที่ 50%อย่างที่ อินเดียกับบราซิลเจอ และจีนนั้น 30 ก็เป็น postpone ไปอีก 90 วัน สิ้นสุดที่ 12 พฤศจิกายน เพราะเรื่องสิน rare earth ที่จีนถือทางเหนือกว่าที่จะข้อตกลงและพยายามเงียบไม่สนใจอะไร อยู่ที่ อินเดียกับอเมริกาที่ไม่มีทางข้อตกลงได้แน่ เพราะอย่างน้อยสกอตต์เบสเซตรัฐมนตรีคลังของสหรัฐ พูดออกมาว่าอินเดียได้จากการสั่งซื้อน้ำมันจากรัสเซียวันละ1ล้านถึง1.7 ล้านบาร์เรลนั้น ได้ทำกำไรถึง 16,000 ล้านเหรียญในการ ปั๊มขายออกต่อให้กับยุโรปและทั่วภูมิภาค นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับ นี่ของ macro ที่อเมริกาต้องแก้ไข สิ่งที่เกิดขึ้นกระทบเรียบร้อยแล้วครับ เรื่องของ tariff และ reciprocal tariff ทำให้กระทบต่อ GDP ที่จะเติบโต และทำให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นบ้าง ขณะเดียวกันมีผลกระทบกับรายได้ของบริษัทต่างๆ 10-20%เช่นเดียวกัน แม้แต่ในอเมริกานะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ของ Macro Outlook ที่ Asset Allocation ฉะนั้นอยู่ที่การตัดสินใจการลงทุนแล้วล่ะครับ จากนี้เป็นต้นไป ภาพชัดเจนมากครับ Asset Allocation ไหลบ่ามา Emerging Market รวมทั้งใน Southeast Asia ประเทศไทยได้ด้วย ฉันเลือกตัดสินใจการลงทุนให้ดีนะครับ สำหรับตลาดหุ้นไทย อยู่ที่การเมืองแล้วล่ะครับ การเมืองและทุกคนยังรอดูแจ็คสันโฮลที่กำลังจะ meeting ใน 3 วันนี้นะครับ 21 ถึง 23 แล้ว ดูว่าพาเวลจะพูดอย่างไรนั้น ผลกระทบต่อเรื่องการลดดอกเบี้ยแน่นอนในสิ่งที่ September Cut ต่อจากนี้แหละครับ เดือน 10 และเดือน 12 จะมี cut อีก 2 ครั้งสำหรับเฟดหรือไม่ ในเมื่อมีผลกระทบในเรื่องของ tariff เกิดขึ้นและในเรื่องสงครามการค้า ขณะเดียวกันภูมิภาคต่างๆ ทั่วโลกก็ต้อง control ลดดอกเบี้ย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศกันเอง ในภูมิภาคต่างๆ แม้แต่ประเทศจีนนะครับ ถึงแม้จะแสดงความเติบโตในการความเสถียรภาพ และจะค่อย upside ในเรื่องของ consumption consumer ที่จีนต้องพุ่งเป้า ทุ่มงบประมาณเต็มที่เพื่อให้เติบโตแกร่งไปจนปี 2027 และสินค้าที่จะ Make in China เป็นฐานผลิตส่งออกนั้นกระจายไป diversify เรื่องของ supply chain ต่างๆ ทั่วโลก ฉะนั้นสงครามที่ต่อสู้กันหนักที่สุดก็คือชิป AI Open AI ขายหุ้นบางส่วนให้กับ SoftBank เห็นว่า SoftBank เติบโตกลับเข้ามาใหม่หลังจาก เรื่องของ crisis เมื่อ 5 ปีที่แล้วนั้นตกต่ำลงไปมาก แต่ตอนนี้ได้ทุนกลับมาใหม่ และจำขึ้นมาเป็น100 200%เรียบร้อยแล้วสำหรับ SoftBank กำลังลงทุนในธุรกิจ AI ชิป supply chain ทั้งนั้น นี่คือการต่อสู้เรื่อง Chip Act ของจีนกับอเมริกาชัดเจนแล้วครับ และในเรื่องของ สินแร่ rare earth ที่จีนเป็นผู้ครอง โลกอยู่เหมือน 60%นั้นอเมริกาจะทำยังไง เพราะยังต้องใช้โน้ตฮาวจากประเทศจีน จีนก็จะมีอำนาจต่อรองมากสำหรับกับอเมริกานะครับฉะนั้นธุรกิจ ชิป supply chain ชิป AI ทั้งหมดที่จะต้องต่อสู้จีน กับอเมริกาต่อไป และมีผลกระทบกับทั่วโลกเช่นเดียวกัน แม้แต่ในอาเซียนที่มีความต้องการสูงมากในสินแร่ rare earth นะครับ รวมทั้งประเทศไทยพม่ามาเลเซีย ทุกคนมีหมดแล้วครับ นี่คือสิ่งที่อเมริกาต้องการ เพราะอเมริกามีแค่ 2 ล้านตัน เทียบกับจีนมีถึง 44 ล้านตัน มันห่างไกลกันมากนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ไม่อยากจะถูกจีนบีบ เหมือนกับ CHIPS Act ที่อเมริกาพยายามบีบจีนเช่นเดียวกันจีนก็ diversify ฉะนั้นโดยภาพรวม sector ที่แกร่ง สินเชื่อ banking และธุรกิจของ AI supply chain ต่างๆ ที่จะเติบโตแกร่งมาก ฉะนั้นกลับมาดูให้ดีตลาดหุ้นไทยนั้น อยู่ที่การเมืองนั้น ไม่ต้องไปสนใจมากนะครับศาลจะตัดสินพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรี อุ๊งอิ๊งจะไปให้คำ กับศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินในวันที่ 29 22 ในเรื่องของม.112 ที่ทักษิณเจอนั้น ไม่ว่าอะไรใจ มันก็ยังมีอีกหลายศาลนะครับ แม้แต่ในเรื่องของชั้น 14 นี่เป็นศาลแรกศาลอุทธรณ์ยังมีอีก2ศาลยังต้องใช้เวลาอยู่ดีนะครับ แต่ข้าราชการ การเมืองนั้นจะต้องโดนอยู่แล้วในเรื่องของผอต่างๆ ก็โดนแขวน นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดเป็นบทเรียนให้กับข้าราชการต่างๆ ไม่เคยจดจำกันเอาเองนะครับ เรากลับมาดูกันลงทุนให้ดีนะครับ ยังยืนยันว่าจังหวะปรับฐานเพราะทุกคนกำลังรอ speech ของเจพราวอยู่ในแจ็คสันโฮล consolidate แต่อาทิตย์หน้าหลังจากนี้มันจะไม่มีอะไรมาก แต่ของเราเป็นอาทิตย์หน้าจะมีศาลรัฐธรรมนูญตัดสินในวันศุกร์ที่ 29 แล้วก็แน่นอนชัดเจนแล้วครับ เรามาดูให้ดีครับ ไม่ว่านายกอุ๊งอิ๊งจะเจอไปหรือไม่ไปแต่สุดท้ายก็ต้องไปอยู่เลยนะครับ เพราะรัฐบาลขาดความเชื่อมั่น โพลทุกโพลออกมาเกือบ 60-70%ไม่มีความเชื่อถือในรัฐบาลชุดนี้แล้วยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับ เรามาเรื่องตั้งสติลงทุนให้ดีนะครับ ขณะที่ยัง short selling เพราะว่า short position ใหญ่นั้นก็กำลังรอมาเกิดขึ้นในไตรมาสจากนี้จนถึงไตรมาส 4 สิ้นปีนี้แน่นอน เพราะเงินทุนไหลบ่าเข้ามาใน emerging market เข้าประเทศไทยแล้ว 15%และคงยังเข้าต่อเนื่อง แน่นอน sector ที่ซื้อสะสมที่short sell ลงมาเยอะ 4 sector ใหญ่นะครับ banking แล้วก็กลุ่มโรงไฟฟ้า กลุ่ม Energy แล้วก็กลุ่มของ Insurance แล้วก็กลุ่มของแน่นอน Supply Chain AI Chip โดยเฉพาะกลุ่ม Data Center Cloud Center นะครับ True Advance Delta Hana Qualcomm KCE KCE กำลังจำขึ้น และนี่จะจำขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ครึ่งปีหลังนี้ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าเพราะดีมีมานสูงมากยิ่งขึ้น ในการซื้อชิป AI ทั้งหมด รวมทั้ง HANA และก็ Qualcomm ต่อไป นี่คือภาพมอนิเตอร์และหุ้นที่จะได้นำนะครับ ดูให้ดีครับสำหรับหุ้นการบินไทย ทุกคนไม่มีก็ซื้อ Invest เก็บเข้าเป็น long term port ได้นะครับ น่าจะมีโอกาสทะลุขึ้นไปถึงกลางปีหน้าที่ pricing เพราะทุกคน share buyback กลับแน่นอน และคลังถืออยู่ 40%ตัวการบินไทยน่าจะมีโอกาสจำได้ 100%จากตรงนี้เป็นต้นไปแล้วครับ เลือกตัดสินใจลงทุนให้ดีนะครับ ยืนยันว่าเซ็ต1,300 1,350 จุด สิ้นปีได้แน่นอน และปีหน้าเจอกันใหม่ที่ 1,450 จุด ในครึ่งปีแรก สวัสดีครับ